สวัสดีกันด้วยนะครับพวกผมคนเดิมนะครับใน Pattun นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Team Fortress สองกับทีมงานแก๊งสามชาครับหมวกหมวกสามชาอันใหม่ ที่กูซื้อให้ใช่ไหม เนี่ยหมวกไม่เหมือนกันไอ้เหี้ย
นี่หมวกทีมงานฮะหมวกสามชาติครับผม
ครับโอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกันไอเคมึงตอบกู
อ้าวกูอีกแล้วเหรอกูทำมีอยู่ไม่ว่าง
ไม่ตอบไปละ
โอเค วันนี้เราจะมาเล่น MvM รีวิว Demoman กันไอ้เหี้ยนี่ก็สบายอยู่ได้ไอ้สัตว์ไอ้โกด
ฮะเกี่ยวอะไรวะ
มึงอยากอู้งานดิ
ตอนคิด เมืองไอ้ก็ได้ปล่อยมันไปเถอะ
โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวอ่า Demoman นี่แหละนะ โอเค Demoman ก็จะมีรีวิว
เหี้ยอะไรอะพี่ฮะ
ฮะ
มึงไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้นไอ้พี่ออกมา
ไอ้เพ่ไอ้เหี้ยจะเริ่มกันแล้วไอ้สัตว์ก็ Demoman ก็
ก็เริ่มไปดิครับ
แล้วมาอยู่ตรงนี้มาเซอร์ดี
เมื่อมึงคนเดียวไอ้แพททำไมมึงไม่กดไอ้ควาย
เออเออ
โอเค วันนี้วันนี้ก็จะมาเล่น Demoman ด้วยแหละครับ ก็
เอาโค้ดดูดีนะเพื่อน กลายเป็นเม่นไปแล้วนะ
มามามา
นี่แหละ
โอเค let's do this let's go let's go come on come on come on let's go let's go oh yeah
โอเค แล้ว โอเคเดี๋ยวกูขออธิบายก่อนก็ Demoman โอเค มาเริ่มรีวิวกันเลย
แล้วมัน
Demoman นะครับเป็นสายสายที่เขาเรียกว่าสาย defense ที่ดีที่สุดนะ เพราะมันเป็นสายระเบิด
โอ้ยเหี้ย
ทำไมมันโหดจังวะ
ใช่ไหม ลองจาก
โหดจังวะ
ลองจาก Soldier เอ้ย Scout หลุดลองจาก Soldier นะ
หลุดหลุดไปในกระเป๋ามันไม่เป็นไรหรอก
สั่งเล่นต้องเตะเลยอ่ะ
กระเป๋าเหรอไม่นั่นกระเป๋าเหรอไม่มันระเบิดนั่นน่ะ
ไอ้นี่แอมโมไอ้นี่แอมโม
กระเป๋าเว้ย
กระเป๋าพ่อเนี่ย
เหี้ย เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่แอมโมกระสุนหมด
จะไปใกล้กู
โอเค
สร้าง
เกินไป
เออ
ก็แล้ว Demo เป็นสาย defense ที่ค่อนข้างจะดีที่สุดนะ เพราะว่ามันรองมาจาก Soldier มันเป็นสายระเบิดอะอาวุธที่มันไร้ๆก็คือ sticky bomb กับ grenade launcher ได้แหละ ก็เป็นเป็นระเบิดนะ ไว้จัดการพวกหุ่นยนต์ อยาก Heavy ตัวนั้นทำไม
แล้วเบิ้มดีกูปานมแล้วไอ้สัส
บึ้มเลย
โอ้ย
เอาเลย
มึงบ้อง
เร็วเร็ว
บึ้มบึ้ม
โอ้ย
กินเน็ตไปทำอะไรกินเน็ตมีไว้ทำอะไรไปดิเฮ้ย
กันหน่อย
reload โอเค เงินเงิน
เงิน
ก็ ก็เห็นตาม
เงินช่วยกันเก็บไปด้วยสัตว์ไม่เก็บนี่กูกูจะออกจากเกมจริงๆอีกเนี่ยกูไม่รอเล่นละ
เหี้ยแหลกที่หายเลย
ก็ตามเห็นเมื่อกี้นะก็ Demoman sticky มันก็ดีอย่างหนึ่งอะ Heavy แม่งหลุดไป
โอ้ยนี่ก็บ้อง
sticky แนะนำ Demoman นะแนะนำให้เอา sticky ไปวางไว้ตรงไอ้ระเบิดนะไม่ใช่กระเป๋านะ
ครับ มันไม่ใช่กระเป๋าแล้ว Heavy มันหลุด เดี๋ยวขอ reload ก่อน
คือ Demo มันมันเอาไว้แบบเออ เอาไว้เป็นสายระเบิดเอาไว้การระเบิดอย่างเดียวเอาเอาไว้การระเบิดอย่างเดียวอย่าไปซ่าคือมันเป็นระเบิดก็จริงแต่มันมันไม่มีหน้าที่เยอะเหมือนเออ Soldier
ครับ Soldier มีหน้าที่เยอะกว่าครับ แต่ Demoman อาวุธ
ไอ้ดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนบล็อก
Demoman ก็ช่วยได้อย่างหนึ่งก็คือ spam sticky แค่ spam spam เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมึง
เก็บเงินหมดแล้ว
อืมไปแล้ว
Engineer โอเค ก็ Demoman ก็ไว้จัดการพวกตัวใหญ่ได้เหมือนกันนะ
เรียบร้อย
เงินครบ
เอ
โอเค
มึงรีบเลยสัตว์
ก็มันใช้ rocket jump อ่ะ
กูว่าแล้วทำไมกูกันไม่ได้เล็กมันก็จำมันยิงมางั้นจะใครจะตายวะ
ไอ้เหี้ย เออ แล้วก็จะพูดถึง Demoman ก็คือเป็นสาย defense เป็นสายไว้สำหรับจัดการพวกตัวใหญ่แล้วก็พวกจัดการเป็นหมู่หมู่คณะ
ฟังนะครับ Demoman มันเป็นสายระเบิดคือมันจะเน้นเก็บพวกตัวเล็กๆคือที่มันเป็นตัวเล็กๆสามารถ sticky แล้วมันคีคีนะคือ sticky มันคู่กับคีฮะมันสามารถระเบิดบึ้ม พวกเอ่อ heavy soldier อะไรก็ต่างๆที่มันมาเป็นฝูงอะลูกเดียวก็น่าจะจอดนะก็ มันคู่กับ medic คือตอนเปิดราวมาถ้าเป็น โมให้หมอไปชี้ก่อน เดี๋ยวไอแพดมึงอยู่ไหนเนี่ยในโมมันจะเป็นอย่างนี้ฮะคือให้หมอชี้กดชี้ฮะแล้วในโมต้องทำอย่างนี้
ให้ Demo ต้องวางก่อนครับ
เออ
เป็นการ set up
อ่ะงาน set up ฮะ
นะครับเป็นการ set up อย่างหนึ่งครับ พอหุ่นตัวอะไรมาเป็นเกินไปกลุ่มแล้วค่อยกดแล้วค่อยกดคีย์ใหม่อีกรอบ คุ้มมากแล้วเคมึงหยุดกดดิ
มาแล้ว
เฮวี่มันนี่ดิเฮวี่
ก็เออ สำหรับ Demoman ที่วางแถบไว้อย่างนี้คือแนะนำเอาไว้บึ้มพวกหมอนะฮะหรือไม่ก็พวกมันเยอะๆอะไรเงี้ยหมอหมอหมอเบอร์อย่างเงี้ยฮะมันสำคัญ
ใช่ครับเด Medic เป็น เอ้ยไม่ใช่ Medic Demo Demoman นะครับ เป็นสายระเบิดที่จัดการเป็นหมู่คณะจริงๆ แต่จุดประสงค์หลักก็คือบึ้มไม่ให้หมดเหมือน Soldier
บึ้ม
แต่
บึ้ม medic บึ้ม medic
แต่ต้องบึ้มพวกศัตรูเป็นกลุ่ม
ส่วนจะ
บึ้ม Medic แล้วก็บึ้มหุ่นยนต์ยักษ์
ไอ้กดเลยรอยเหี้ยอะไรไป
ไอ้
เดี๋ยว
กดกดกดไอ้กดไอ้เตี้ย
เฮวี่กูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้โกด
กด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูยังเห็นมึงเป็นคาร์บอยอยู่เลยเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยฮะ
โอเค ฮะ
คาร์บอยเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> ครับผม
แฟชั่นกูไอ้เหี้ยอย่ายุ่งกู
โอเคก็
เนี่ย
เม
มานี่ดิเฮวี่
Demo ถ้าจะให้ดีจริงนะครับก็
เฟเซอร์อยู่นี่ เฟเซอร์อยู่นี่ไม่ครับ
Demo ถ้าจะให้ดีจริงนะครับก็ใช้ อุ้ย Huntsman ใช้คู่กับหมอคีนะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมาก อาวุธหลักของ Demo ที่แนะนำให้ใช้ก็คือ Grenade Launcher ธรรมดา Sticky Bomb ธรรมดา แล้วก็อะไรก็ได้ โอเค
โอ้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 ไอ้เหี้ยเต็มเพียบเลยสัตว์
โอเคมันจะเป็นอย่างนี้
เห็นตาม
ถ้าถ้ามีหมอคีมันก็จะเห็นไหมสกอร์ขึ้นเป็นเยอะขนาดนี้มากเลย Sticky ถึง
เฮฟเฮฟเฮฟวี่ไม่มีหมออะไร
Heavy ปกติต้องอยู่กับหมอนะฮะ
วันนี้วันนี้เขาอยู่เขาอยู่กับที่พินเซอร์นะ
นี่ขอขออยู่กับเอ่อ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอมากับเด็กคนไหน
ไปไปไปช่วยไปช่วยไปช่วยนั่นไป
นี่ครับ
ไปช่วยแพทก่อนไป
เทโบ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเคลียร์เองเคลียร์เองเคลียร์หมอ
โอเคเคลียร์หมอ เห็นไหม Demoman จุดประสงค์หลักก็ต้องเคลียร์หมอก่อน
ตัวอีกตัวอีกตัวเจ็บกูดกูดกูดเก่งกูด
หมอ โอเค แทงมาแทงมา
โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยแทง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 โอ้
Demo Demo เป็นสายระเบิดจัดการแทงได้เหมือนกันนะ
ตายแล้ว ถอยถอยมา
แต่นี่บัตเตอร์
เดี๋ยวดิบัสเตอร์วิ่ง
ไม่ได้ยาวไอ้บ้าเอ้ย
เฮีย market มันเอา market
สวัสดีบัสเตอร์ เย้ มันเอาลูกซองมายิงเพื่อเออยิงกันนำ
เดี๋ยวกระสุนหมด
เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยอยู่จัดไปจัดการนั้นเลย
เก็บตังค์ให้หน่อยไอ้เคเก็บตังค์
เฮ้ยไอ้เหี้ยลืมไปอีสัตว์ตังโก้
ไปไปเลยไปเลยพี่เคเดี๋ยวจัดการรถให้ดึงรถให้อยู่ดึงรถให้อยู่
เชี่ยยิงไม่โดนเลย ตังค์เออ
รถไม่พัง
เฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้ว
เดี๋ยวรถก็พักอ่ะ
ไปเลยเคเราเชื่อนาย
เออ
เอามามา
โอเค
พังดิวะ
ปึ๊บบึ้ม
เรียบร้อย
โอเค
มันไม่ได้เล่นยากนะ Demoman อะถ้าถ้าหมอคีให้ก็แนะนำให้วาง sticky trap ไว้
ครับวางไว้ก่อน
รอเหยียบอย่างเดียวนะรอเหยียบรอมันมาเหยียบ grenade นี่ไม่จำเป็นก็ได้อย่าไปอัพเลย
อย่าไปอัพเลย
สำคัญที่สุดคือ sticky อยู่แล้ว
เอออาวุธที่สำคัญที่สุดในการเล่น Demo ก็คือ sticky bomb นะไม่ใช่ grenade แล้วก็มาพูดถึงการอัปเกรดเลยการอัปเกรดของ Demoman ก็เน้นไปที่ sticky bomb อย่างเดียวเลยอัพให้เต็มก่อนแล้วค่อยไปอัพ grenade launcher สองอันเนี้ยเป็นอาวุธคู่กายที่ต้องอัปเกรดครับแต่เน้นอัปเกรด sticky bomb ก่อน
แป๊บนึงนะ
เว็บ
เป็นอย่างเงี้ย
โอเค
เว็บนี้เอ้ยเว็บมันเว็บนี้เว็บนี้มี rocket เยอะ
แล้ว Demoman นะครับจะจะเน้นในเรื่องของ reload sticky bomb จะเน้นในเรื่องของ reload speed และ firing speed ครับแล้วก็ ammo clip size ด้วย จะได้หย่อน sticky ได้แบบสแปมรัวๆอย่างนี้เลย หลักการหย่อน sticky ที่ดีของ Demoman ก็คือคุณกดคลิกซ้ายกับคลิกขวาพร้อมกันรัวๆอย่างเงี้ยเป็นการสแปม เนี่ยกดคลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันหรือไม่ก็กดคลิกรัวๆสับไปสับมาก็จะเป็นการสแปมได้เลย
อ้าวแพทแม่งเด็กสแปมไม่วะ
เทียบไม่ใช่กูเด็กสแปมไหม
เกียเด็กสแปมไหม
โอเค Demoman Demoman sticky bomb ก็เน้นอัพ damage ด้วยนะแต่ว่าเน้น reload speed กับ firing speed แล้วก็ ammo ก่อนเพราะกระสุนไม่หมดไวมาก โอเค firing speed เรียบร้อยถ้าเงินเหลือซื้อขวดคลิคิ canteen มาด้วยก็ยิ่งดีครับ ใช่ไหมใหม่
ใช่แล้วไปลุย
มา อย่างเดิมครับเหมือนเดิมวาง sticky trap คี medic ถ้ามี medic คีคุณต้องคีให้ Demoman ก่อนนะค่อยไปคีตัวอื่นอย่าไปคีเล่นให้ตัวอื่นนะตอนที่ set up time อยู่ ไม่งั้นโดนด่าแน่
แพท I'm kick the scout
No no you <laughs> พูดอยู่
I'm kick the scout
No you you don't clear the scout you and me
No แพท I'm kick the scout go fuck yourself
You <laughs>
I'm kick the scout
เฮ้ยถ้าเกิดมึงอยู่ตรงนี้กูปั้มแม่งเลย
ปั๊มแม่ง
ปั้มเลยถึงกับปั้มเลย
โอ้โห
โหดมาก
ผู้ชายนะเฮ้ย นั่นผู้ชายมึงดูยังไงเป็นผู้หญิงเนี่ย
รู้กูได้หมดแหละกูบอกแล้วกูตาย
ลืมไม่สาย
เฮ้ยมึงเห็นนั่นไหมแต่
บ้าไอ้เหี้ย
ด้านข้างก็บ้าเดี๋ยว มึงชี้เลยเหรอไม่โอเคกิเด
เลยดิ อะไรอ่ะ
ก็ sticky เนี่ยสแปมอย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องไปกลัว
กูเครียดกับ Soldier ตัวนั้นไว้เหี้ยไม่เอามาเก็ตขา
กูเครียดเหมือนกันเนี่ยกูเห็นมันว่าแปลกๆไงไม่รู้นะ
<laughs> มันจะตบอะ โอเค wave นี้ก็ถือว่าง่ายอยู่
ไอสัตว์ดูดิมันทำอะไรเนี่ย
<laughs> Market ไง Demoman เวลาคุณยิง sticky
มาแก้มันไม่ได้ยาว
<laughs>
ตั้งดิ
โอ๊ยโดนยิงหลังไม่
เอ้ยไอ้เก๋ตั้งอยู่ข้างหน้า
โรเจอร์รถสัตว์ ต่อยดิ ไอ้พี
ไอ้ปีตังอะตัง
ไอ้ตั้งตั้งเออเออตั้ง
<laughs> เฮ้ย
เรียบร้อยแล้วล่ะ
เออเออตั้ง
ใช่ ใช่ใช่
เปลี่ยนเซต
เออเออมา
เงินหลอดนะจ๊ะ
อย่า
เอ้าทำไมมันเปลี่ยนเซตอะทำไมของกูมันเปลี่ยนเซตวะ
เออ
เออเออเออตังกู
มันเฟลเพราะอะไรรู้ไหม
เอ้ยเพราะอะไร
มี Soldier ไง
นั่นดิ
เออมึงให้มันมึงเอาให้มันเข้าไปเลยไอสัตว์ตังหายไปแล้วไอ้ควย
เออ เอาใหม่เอาใหม่ fail fail
ครับครับครับ
ตังกู
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวบอก Soldier
สัตว์ ไป
โซ
ลอยไปมึงอะ
ไปไป เออ
เหี้ย
เนี่ยกู
ดูนี่มันเล่นตัวอะไร ดูดู
เฮ้ย you play soldier now ไปแพทเมื่อ กี้
If you don't play soldier we kick. Thank you.
ไป
Oh my god.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจไปดูกันก่อนว่าไซส์อะไรอยู่
โอ้
อะไรวะ
อันนี้เป็นอะไรวะ
โอ้ ดูมันเล่น
โอ้โห
โอ้
หนัก
ไอสัตว์หนักกว่าเมื่อกี้อีก
โอ้
เป็นกูนะเตะแล้วเอาดิวิลมาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแต่ว่ามันมีใบสันไอ้สัตว์มันมีใบสัน
ไป
แล้วมันช่วยเฮียอะไรได้ได้ไหม
ใบสันมันยิงทะลุไงสัตว์โอ้
โอ้
โอ้
เชื่อใจได้ไหมเนี่ย
ไม่น่าจะรอดเชื่อเถอะไม่น่าจะรอด
ให้โอกาสมันก่อนอ่ะให้โอกาสมันให้โอกาสมัน
คิดกู ให้โอกาสมาให้โอกาสมา แล้วดูมันดูศพตัวเอง
โอ้
โอ้
ศพมึงไม่สวยหรอกเพราะกูมองไม่เห็น
เออ เออ
เห็น
หันหลังให้เขา
กูว่ากูว่ากูจะเอาช่วงนี้เป็นช่วงที่เฮี้ยที่สุดนั่นนั่นมันเอาอีกแล้วมัน
อ๋อไปชีพอีกแล้วดูดิ
อ่ะ
อ๋อ อยากรู้
ถ้ามึงเอาอีกทีหนึ่งกูไม่ชุบมึงมึงไปเดินมาใหม่แล้วกัน
เออ
อ้าโอเค
นะ
ไป
เอ้าไม่ตายเว้ย
อ่าชุบไม่
เอา
อ้าว
เอ้าไม่ตายเว้ย
โอเวอร์โอเวอร์ฮิลอยู่ไง อ่ะเรื่องความท้าทายเดี๋ยวมาเองกันเนี่ย
โอเคโอเคโอเคโชคดีเพื่อน
โอ้แม่งเยอะ
ไม่รอได้แค่
แอดแอคทีฟเก่าไปเลยเค
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มึงเอาจริงเหรอ
เฮ้ยกูยิงไม่เข้าไอ้สัตว์
มึงเอาจริงเหรอไม่นั่นไงกูว่าแล้ว
ยิงกันไม่มา
เออตายจนได้
ตาย Soldier
ไปตั้งหลักตรง
เอ้ากูตาย
มึงตายสัตว์
เบอร์ไอ้เก้าบาทเก้าบาท
ไอ้บ้า
มึงเอาช็อตนี้เข้า
เก้า
ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
อีกเก้าไอ้เคอีกเก้าอีกเก้าบาท
มึงเล่นเหี้ยอะไร
เฮ้ย
ไอ้กู
เฮ้ยเก้าเก้า
เก้าอยู่ไหน
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สัตว์สัตว์
ใหญ่มา
อีกเก้าอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่ครับ
ไอ้บ้า
เฮ้ยเฮ้ย เอาอันนี้เอาไม่อยู่นะเนี่ยเอาไม่อยู่เนี่ย
โอ้ย
จะทันไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยคนละไม่อยู่แล้วชุดเละแล้ว
ทันอยู่ทันอยู่
ยิงยิง
โอเค
เอาเก้าเก้า
เก้า
ว้ามึงอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
ทำกู
มึง
เดี๋ยวนะ
ครั้งหน้าเปลี่ยนอาชีพเลยนะเคมึงไปเล่นโซเจอร์ป่ะไอ้สัส ทุกรอบเลยทุกคลิปเลย
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
หลังจากที่ไร้สาระไปนานมาแล้ว ก็อัพ รีวิวการอัปเกรดของ Demo ก็คือ เน้นอัปเกรด reload speed firing speed ให้เต็มก่อนแล้วค่อยอัพ damage แล้วก็ ammo นะครับ อัพนี่ก็ยิ่งดีนะ kill on kill ช่วยได้เยอะเลย
ตายกู
แล้วก็
ไม่เก็บนะ
ก็เน้นอัพ damage เลย เพราะว่า damage ก็จำเป็นเหมือนกันนะ ki boost ki boost เหรออืมรถถัง ki boost ก็ดีสักสองอันนะครับ
มา
ถ้ามีถ้า wave ไหนมีรถถังคุณเน้นอัพ damage กับซื้อ ki boost มาเลยนะ
ไอเคนี่หมดหมดพลังเลยอ่ะ ตังหายเก้าบาท
เงินมาผ่านหมดวิ่งเลย
รอบหน้าโอเค โอกาสหน้า โอกาสหน้า
ไม่เป็นไร
แต่หน้าโพ่งไอ้สัตว์
ชิบหายแล้วเอาตังค์สเปนเซอร์เลย
<laughs> ว่าตังตังหายตรงนี้แน่ๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะฟื้น เดี๋ยวจะฟื้น
เคเคตรงเนี้ยตรงนี้แน่ๆกูจำได้เนี่ยตรงนี้อะไรเงินหายอ่ะ
แล้วใครแม่งไปหยิบวะ
ไหนดีล่ะจะได้เหมาะเอาจริงอีกแล้ว
เออ <laughs> นี่ก็ตายอีกคนหนึ่ง
ก็เอาใช่ไหม
อืมเอา
อืม
เอาไป
เอาเข้าไป
โอ้โหเอ้ย
เอาเข้าไป
สองสามตังมัน
รีวิววันนี้เราก็จะมารีวิวว่าสามชาตินี้ผ่านประสบอะไรมาบ้าง
มันเจ็บปวดซะเหลือเกินอย่าคิดว่าพวกผมไม่มีอุปสรรคในการเล่นนะ
ตังกู
มาตีกูมันจะทำให้เงินมึงออกมาไหมล่ะ
ออกไอ้สัตว์ออกมา
ไอ้เหี้ยนั่นมันขูดหวยหรือเปล่าน่ะ
ดูมัน
เอ้ยดู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเลขเก้าโอเคเลขเก้า
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเลขแปดเลขแปดเอาแล้วไอ้เหี้ยเลขเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปด
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยพอเถอะพอเถอะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ก็ Demo นะก็มีประมาณนี้แหละ ไม่ได้เล่นยากก็เล่นคล้ายๆ Soldier แค่คุณต้องใช้เทคนิคในการสแปม
ตังกู
เอามา
เนี่ยครับ Demo dam damage จะเยอะกับรถถังถ้าคุณใช้ sticky spam แล้วคุณต้องรอ reload
เอ้ยอย่ามาอูเบอร์
แล้วถ้าเกิดคีย์ไม่หมอหมดแล้วรถถัง
อ้าวตาตาตายา
แล้วถังหมดอันนี้ก็ใช้
กันน้ำ
ki boost เลย
น้ำมัน
ตายแล้ว
ระบายระบายเป็นตังระบายเป็นตังตัง
ระบายมาตังระบายมาตังระบาย
ตัง
เอากระสุนหมด
ไอ้บ้า
ระบายแฮมตก
ต่อยเอากระสุนต่อย
แฮมตก
ต่อย
เฮ้ย
มึงแม่งคนบ้านี่หว่า
โอเค
ครบไหว เด้
เดี๋ยว วิ่งอยู่
เนี่ย
มึงวางอะไรมามั่งเนี่ยไอ้โค้ดบ้านมึงรวยเหล็กอะบ้าน
เร็วเร็วเร็ว
บ้านมึงรวยเหล็ก
กระสุนเพียบ
นับแรงลูกไว้
ไอ้สัตว์เดี๋ยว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 
อะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยนี่มันเอ้ย
ยิงเลยยิงเลยยิงเล่นเลย
ฟ้า
ไปแต่งรถได้เนี่ย
<laughs>
กูเก็บไปแต่งรถนี่เหี้ยเอ้ย
ฟามาตั้ง ฟามาตั้งนานเพื่ออะไรเนี่ย
ไอ้ที่ เหี้ยนั่นไง
โอเคจะสังเกตเห็นว่าจะเห็น Uber Medic นะครับก็ Demoman หน้าที่ก็คือเก็บ Medic ก่อนเลย
อันเนี้ย อันนี้ต้องเก็บดีๆมึงเอาดีๆนะไอ้สัตว์อย่าให้มัน
แล้วว่า
Uber สักตัวนึง
ว่าแต่มันออกมาทางซ้ายหรือขวาอ่ะ
ตรงกลางอะมั้ง
ขวาซ้ายทั้งสองข้าง
ตอนไงสัตว์
มันจะถือระเบิดไปด้วยไง
อ่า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 
เฮียไอ้ Soldier โอเค
กด
บึ้มหมอให้หมดเลย โอเคบึ้มหมอหมดแล้วหรือเปล่าวะเก็บตังค์ก่อน
ข้างข้างข้างมา
ตอนนี้หมอทำอะไรไม่ได้ครับถ้าเจอหมอด้วยกันนี่หมอทำอะไรไม่ได้เลย
ตังค์
หมอได้คิวเพื่อน
และ Demoman ถ้าเกิด Medic Uber คุณสามารถจัดการพวก Uber ได้วาง sticky ไว้ตรงเท้ามันประมาณสักสามลูก แล้วกดระเบิดให้มันกระเด็นไป
ห้าลูกเลยดีกว่าไม่แพทเพื่อความชัวร์
นี่ไง ตังครบเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค Medic ก็ไม่จำเป็นต้องคีให้ Demo อย่างผมไปตลอดนะคีให้ Heavy มั่งก็ดี
ส่วนใหญ่ต้องฮีให้เววี่อยู่แล้วหมอ
ตังตังตัง
เฮ้ย เฮ้ยสี่สิบสี่สิบไอ้เหี้ยสี่สิบนิดๆจะหายนี่มึงไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
หาวิ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรของมันวะ
กูจำจากที่สูงดู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
นี่ไงเจอแล้ว โอ
โอ้
เราจะขอสรุปเกี่ยวกับ Demo เลยก็ไม่มีอะไรมาก Demo เป็นสาย defense สาย defense สายระเบิด รองจาก Soldier นะครับ แล้วจุดประสงค์ของ Demo ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่บึ้มหุ่นยนต์ บึ้มหุ่นยนต์ที่เป็นหมู่ๆให้หมดแล้วก็บึ้มหมอเพราะ sticky ของ sticky ของ Demo ถ้าวางกันเป็นหมู่แล้วก็ทำ sticky trap แบบนั้นอ่ะสามารถบึ้มหมอได้ให้ตายเลยเพราะหมอเวลาฆ่าคุณต้องฆ่าให้ตายภายในนัดเดียว ไม่งั้นมันกด Uber ก่อน การอัปเกรดเน้นอัพที่ sticky เน้นอัพที่ Firing Speed Reload Speed ให้เต็มแล้วจากนั้นค่อยอัพ damage กับ Ammo Clip Size กับ Ammo อัพไอ้นี่อัพไอ้นี่ก่อนเลยนะ อัพ Heal on Kill จะดีสุดเพราะว่า เวลาหมอคุณตายหรือหมอไม่มีน่ะแล้วคุณ spam sticky ใส่ศัตรูศัตรูเมื่อฆ่า
แม่ง อ่าที่กูเล่นแม่งคุ้นๆว่ะไอ้เหี้ย
เมื่อเมื่อเราฆ่าศัตรู
เหมือนกูเคยเห็นที่ไหน
แม่งลืมงานตัวเองไอ้ห่านี่
โอเค
เฮ้ยทันด้วยว่ะพี่เก
ก็กูยิงเร็วไง
เฮ้ยลูกหนึ่งมันมันไม่ติดขี้ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ช่างไม่
ช่างบ้านจะไปสนไอ้บ้ามึงจะเอาอีกหรือไงถึงเอาบ้า
เนี่ยพวกไอ้เจ้ามันไม่คลีมันไม่เป็นลูกชิ้นมันจะเป็นลูกอยู่เลย
ชินมอง
ไปเอ้ย
อันนี้ลูกอะไรนี่ลูกอะไรกระโปรงเหรอ
เออโอก
เหี้ยตายเลยเห็นไหมน่ะเฮ้ย
สรุป Demo ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นสาย sticky เอ้ยไม่ใช่สาย
เอา
sticky สายระเบิด
นี่ก็เอาอีกคนนึง
เก็บหมอแล้วก็เน้นอัพ sticky นะครับเน้นอัพ damage sticky
ไปเลย heavy ตอนเนี้ยตอนนี้คือผมต้อง
แล้วก็
heavy ฮะ
ใช่ครับ แต่ถ้าถ้า sticky คุณกระสุนหมดหรือ
ขวาง
reload ไม่ทันก็ควัก
ขวาง
grenade มายิงเลย เอาคีเลยไปยิงเลย บึ้ม
อืม
แพทไปวางขี้ไปวางขี้ไปวางขี้
โอเค ลูกหนึ่งไม่ขี้อีกแล้ว
อืม
อะไรวะ
<laughs> ไอ้นี่ก็เอาอีกคนนึงบ้าเอ้ย
ก็ Demo ก็สิ่งสำคัญที่สุดของ Demo คือการยิงเร็ว แล้วก็ reload ไวของ sticky แล้วก็กระสุน แล้วก็คลิ คลิห้าคลิ
ง่ายดีเนาะโค้ด
ระเบิดไม่ค่อยเอ้ย
เอาบ้าง
damage ไม่ค่อยจำเป็นนะเพราะมันแรง
จัดการแม่งเลยพวกเรา เอ
มวยไทย้มา มวยไทยมา
เอาแม่งเลยยิงแม่งเลย
ไหนวะเนี่ยฮะ ไอสัตว์นี่ล่าเริงเหลือเกิน
มวยไทยมาหมด
ไอ้หลุดหลุดแล้วหลุดไปแล้ว
นี่
ไอสัตว์
ไอสัตว์นั่นก็สบายเกิน
นี่อะไรวะเนี่ย
รอบสุดท้ายแล้วกูไม่กูไม่ต้องห่วงอะไรละ
มึงต้องเก็บตังค์ไอ้เหี้ย
ก็ไม่ต้องเก็บอยู่แล้วเพราะมันคือรอบสุดท้าย
อ่าถ้าเกิดใครจะจะชวนพี่เคเล่น MvM นะครับ
อย่าครับมันเล่นสเกลแม่งโคตรเมาเลยฮะไม่เหมือนคนสูบยามาเล่นเกมอะครับผม
อ่า <laughs>
แบบอารมณ์ดีเกินเหตุฮะเมื่อกี้มันเพิ่งทำกูตายไปในอาร์มี่เทอร์กี้ครับผม แบบไม่อยากจะเล่าแล้วกัน
Demo ก็ห้ามตายเหมือนเดิมครับทุกเอาง่ายทุกตัวใน MvM พยายามห้ามตายเด็ดขาดโดยเฉพาะพวกตัวบุก Scout นี่ห้ามตายเด็ดขาดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Scout เนี่ยมึงห้ามตายเด็ดขาดแล้วมึงเลิกเต้นของการเลยแหละ
โน
เอเดี๋ยวผมไปเคลียร์ตรงนะฮะเคลียร์ให้
โอ้ตัวใหญ่มามาแล้ว
Demo ไว้จัดการตัวใหญ่โดยเฉพาะเลยนะเพราะดูคลิมัน แป๊บเดียวตัวใหญ่ตาย แค่
กูพารถกูมาด้วยเนี่ยโชว์
โอเคก็สรุปก็มีแค่นี้แหละครับ
ผลงาน
Demoman ถ้ามีข้อมูลไม่ครบหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับทีนี้ก็เต้นตาม
เดี๋ยว
ลืมลืมลืม
เดี๋ยวก่อนปิดทำลายนี่ก่อนทำลายนี่ก่อน
ลืมละ
โอเคโอเค
ทำลายนี่ก่อน
ชัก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 แล้วก็
โต๊ะถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงโต๊ะโย่ถึงโต๊ะโต๊ะถึงโต๊ะโย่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 
บึ้ม เย่ โอ
โยโย่
เห็นไหมไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยยังได้เอขวาย
เค ก็ Demo Demoman ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือไม่ครบอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ
อย่าไปให้อภัยมันฮะ
และที่สำคัญนะครับของ Demoman ลืมบอกไปเลยบึ้มแม่งให้หมดครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะปิดคลิป
เก็บหมอก อ่า
มีกิจกรรมนิดนึง
กิจกรรมอะไร
ตบตบเกียนแตกครับ
ก็คือกิจกรรมก็คือทำไงก็ได้ให้เฮียแพทมันติด Undertale
อ่าถ้าติดรับไปเลยฮะหมวก
อ้าว
summer hat ของผมครับผม
เออแน่นอน
โอ้โห
ทำไม่ได้ทำให้แพทติด Undertale ไม่ได้คุณจะสุดยอด ถ้าเกิดคุณทำให้มันไม่ติดแล้วก็เราจะไม่ทำคลิปกับแม่งเราออก
อ่าออกครับผมออกออกออก
<laughs>
บ๊ายบายจ้าบายจ้าวู้ฮู้
ก็ก็ขอจบการรีวิว MvM เพียงเท่านี้นะข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือไม่ครบอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับใครอยากจะเสริมอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับโอเคงั้นก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบายครับ
Undertale
ไอ้เหี้ย
บายจ้าบายจ้าวู้ฮู้
พอแล้วนะ
ไอ้ก๊อตมึงไม่พูดอะไรมั่งเลยเหรอ
ไม่มันเงียบมัน
ไม่จะพูดอะไรดีมึงเล่นพูดมาแล้วจนตัวขนาดนี้
Yeah.